ก็สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ผมก็มาอยู่ที่วัดเขาตำบลนะครับ ก็จะมาตามรอยครับ ที่มีเรื่องเล่าจากชาวบ้านแถวนี้ครับ ที่เขาเห็นดวงไฟปริศนาลอยขึ้นจากเขาตำบลนะครับ แล้วข้ามไปลอยไปอีกฝั่งหนึ่งไปที่เขา ถ้ำพรหมโลกครับห่างกัน7 กิโลเมตรนะครับ วันนี้ผมก็จะพามาดูในวัดครับ ว่าดวงไฟนะมันเกิดจากอะไรมันเป็นเพราะอะไรครับ เราจะมาดูกันนะครับ เราเข้าภายในวัดแล้วนะครับ ตอนนี้ ภายในวัดก็มีสถานที่ท่องเที่ยวหลายอย่างนะครับ เนี่ยครับ เราดูป้ายเลยครับ มีรอยพระพุทธบาทบนเขา พระพุทธมิ่งมงคลบนเขานะครับ แล้วก็วิหารบนเขา แล้วก็ถ้ำประทุนนะครับ แล้วก็เจดีย์บนเขานะครับ เราก็จะไปขึ้นไปดูเลยครับ พวกนี้ เราก็จะมาแกะรอยด้วยว่าดวงไฟปริศนาเนี่ยมันมาจากอะไร ครับผมเราเข้าไปกันเลยครับ
อนุสาวรีย์ท่านไว้ตรงที่ มาชุมเพลิงท่านตรงนั้นเลย
พอตรงนั้นเลยใช่ไหมครับ
เสร็จแล้วก็จะทำขอบออกไว้
โอ้ เดี๋ยวผมไปไหว้หลวงพ่อใสก่อนดีกว่านะครับ
ใช่ครับไปไหว้หลวงพ่อใสกันเดินล้อไป
ครับ
มีตรงไอ้ กลาสาร แดงๆตรงมันจะมีถ้ำจะเป็นปาก พญานาคอยู่แล้วก็
อ๋อ
พญานาคเอาลอดถ้ำไปแล้วก็อ้อมไปขึ้นไปวิหารเลย
ครับผมขอบคุณหลวงพ่อมากครับ ครับเมื่อกี้ผมก็ไปเจอพระรูปหนึ่งครับในวัด ท่านบอกทางขึ้นเขาผมมาแล้วครับแต่ท่านบอกว่าให้มาไหว้ รูปเหมือนหลวงพ่อใสวัดเขาตำบลก่อนครับอดีตเจ้าวาดวัดนี้ครับ ท่านมีอายุ101 ปีนะครับท่านมรณะไปแล้วครับเมื่อประมาณปี 2560 ครับ ท่านเป็น ศิษย์อาจารย์เดียวกันกับหลวงพ่อคูณวัดบ้านไร่นะครับเพราะท่าน อุปสมบทกับหลวงพ่อคงวัดถนนหาดใหญ่ ซึ่งเป็นอาจารย์ของหลวงพ่อคูณเหมือนกันครับแต่ท่านจะแก่กว่าหลวงพ่อคูณ4 พรรษาหลวงพ่อคูณจะเรียกท่านว่าศิษย์พี่นะครับ เนี่ยครับ รูป เหมือน เท่าองค์จริงท่านนะครับ อันนี้ก็เป็นพระอุโบสถนะครับพระอุโบสถวัดเขาตำบลนะครับ ก็ผมว่าก็ทำคล้ายๆพระอุโบสถวัดบ้านไร่เหมือนกันนะครับ วัดนี้ตอนที่ มีการฉลองพระอุโบสถสร้างเสร็จใหม่ๆมีงานปิดทองฝังลูกนิมิตก็ได้สร้างเหรียญหลวงพ่อคูณนะครับหลวงพ่อคูณก็มาปลุกเสกที่วัดนี้เหมือนกันครับ นะครับ ภายในวัด เนี่ยครับเป็น บริเวณภายในวัด ก็มี สิ่งก่อสร้างต่างๆมากมายครับทั้งสร้างเสร็จแล้วยังไม่เสร็จ นี่นะครับเป็นวิหารหลวงปู่ใส ปัญญาพโรนะครับ พระครูบวรชัยกิจครับอดีตเจ้าวาดวัดเขาตำบลครับ เราก็จะเข้าไปด้านในเลยครับ เนี่ยครับ เข้ามาด้านในแล้วครับ มี รูปเหมือน ขนาดเท่าองค์จริงท่านครับ เหมือน หลวงปู่มากเลยนะครับ นะครับรูปเหมือนหลวงพ่อใสวัดเขาตำบล นี่ครับ ด้านนี้ก็เป็น หลวงพ่อคูณวัดบ้านไร่ครับ เป็นศิษย์พี่ศิษย์น้องนะครับเพราะมี พระอาจารย์องค์เดียวกันคือหลวงพ่อคงวัดถนนหักใหญ่ แต่หลวงปู่ใส และแก่กว่าหลวงพ่อคูณ4 พรรษานะครับหลวงพ่อคูณจะเรียกว่าศิษย์พี่ครับ เนี่ยครับ รูปท่านที่ท่านมีชีวิตอยู่ท่านมรณะตอนท่านอายุ101 ปีนะครับถือว่าอายุยืนมากครับ แล้วผมก็จะขอ กราบรูปเหมือนท่านก่อนครับ อันนี้เราก็ จะขึ้น ไปที่ถ้ำประทุนก่อนนะครับ ตอนนี้ผมมา ถึงทางขึ้นถ้ำประทุนแล้วครับ เนี่ยครับ ป้ายบอกทางไปถ้ำประทุน นะครับเดินไปตรงนี้ครับ เราเดินไปกันเลยครับ นี่ก็จะมีศาลอยู่นะครับ ถ้ำประทุนก็ตรงต่อไปครับ เนี่ยครับ ถ้ำประทุนกับเจดีย์บนเขา เขาบอกว่านี่นะ ที่มี พญานาค อยู่ปากถ้ำเนี่ยครับ น่าจะเป็นถ้ำประทุนนะตรงเนี้ย แต่เจดีย์ อาจจะทะลุถ้ำไปอะหลวงพ่อบอกว่าให้เดินลอดถ้ำทะลุไป ก็จะเจอ เจดีย์ แต่ต้องทะลุถ้ำนี้ไปก่อน โอ้ มีพระสังกัจจายด้วยครับ หน้าปากทางเข้าถ้ำนะครับ มีพระสังกัจจาย องค์ใหญ่มากครับ ทางตรงนู้นก็มีทางไปอีกครับ รู้ไปทางไหน แต่ตอนนี้ ผมได้กลิ่นเชี่ยงคาวโชยมาจากปากถ้ำนะครับ เราลอง เข้าถ้ำไปกันนะครับ ถ้ำประทุนนะครับ ก็สงบเงียบมากครับ มีค้างคาวครับมีขี้ค้างคาว เยอะมากตามพื้นแล้วก็ ได้ยินเสียง เนี่ยครับ หลวงพ่อบอกให้เดินทะลุถ้ำไปก็น่าจะออกไปปล่องเนี้ยครับแต่ต้องดูก่อนครับ ว่ามีทางขึ้นไหมมีจริงครับ มีทางขึ้นด้วย มันมืดหน่อยครับ เพราะว่า ไฟมีแค่ เมื่อกี้แต่ ทีนี้เริ่มมืดแล้ว ทางออกก็จะเริ่ม สว่างนะครับ ครับแล้วผมจะออกจากถ้ำไปแล้วครับ จะไป ดูเจดีย์กับพระพุทธด้านบนเขาครับ อันนี้ก็ เป็น ปางป่าเลไลนะครับ มีลิงถวายน้ำผึ้งมีช้างถวายอ้อยให้พระพุทธเจ้านะครับ ส่วนด้านนี้ ก็จะเป็น รูปปั้นพระพุทธเจ้านะครับ เป็นปูนปั้น ทาสีครับ ไปครับ ออกจากถ้ำไปต่อครับ ยังมีวิหารบนเขามีเจดีย์ และพระพุทธรูป อยู่ด้านบนเขาเองครับ อันนี้แค่อย่างแรกครับ ถ้ำ ประทุน ทางนี้ครับน่าจะทางขึ้นไป ต่อได้อีก นะครับถ้ำ ที่เราเพิ่งเดินลอดทะลุมาครับ ก็ทะลุมาออกอีกฝั่งหนึ่ง ฝั่งนี้ ตรงนู้นก็ทะลุได้เหมือนกัน แต่ไม่รู้ทางดีหรือเปล่า แต่อันนี้เป็นทางดีแล้วครับ ผมว่าผมเจออะไรแล้วครับ ข้างหน้า ไม่ใช่แค่มีถ้ำประทุนอย่างเดียวครับ นี่ครับรอยพระพุทธบาทครับ เนี่ยครับ ที่เขาบอกมีรอย คล้ายรอยพระพุทธบาท มีหินคล้ายรอยพระพุทธบาทอยู่หลุมใหญ่หลุมหนึ่งนะครับ เนี่ยครับ แต่ไม่มีอะไรครอบครับ น้ำขังเลยเพราะฝนตกมา เนี่ยครับ มีทาง เจอทางเพราะว่าเป็นทางนะ เราเดิน ขึ้นไปอีก ผมเห็นเหมือนมีบันไดอะ เนี่ยครับ เจอบันไดข้างหน้า ผมก็ไม่เคยมาเหมือนกันบนเนี้ย รู้มาถูกหรือเปล่า โอ้ น่าถูกครับเพราะเขาบอก ทางไป พุทธมงคลบนเขา แต่รอย น่าจะไม่มีคนมานานแล้วแหละ ตอนนี้ผมก็ยังหาทางขึ้นไปบน วิหารด้านบนกับ เจดีย์ด้านบนไม่ถูกครับ ลงมาออกจากถ้ำมาใหม่แล้วครับ มาทางนี้ ไม่รู้ว่า จะใช่หรือเปล่า ถ้าไม่ใช่อีกก็คงต้องลงไปข้างล่างแล้วไปหาทางขึ้นใหม่ อันนี้ เป็นถ้ำครับ มีถ้ำหนึ่งนะครับ แต่ก็ไม่น่าจะทะลุได้นะครับ ได้กลิ่นที่ค้างแรงมากครับถ้ำนี้ สรุป ถ้ำนี้ก็ตันนะครับ เดี๋ยวเรา ลงไปข้างล่าง แล้วหาทางขึ้นมาใหม่น่าจะเป็นคนละทางกันนะครับ ไปวิหารกับไปเจดีย์ด้านบน เนี่ยครับเดี๋ยว ลงมาอีกทางนึงครับ น่าจะเป็นทางนี้นะครับ ครับ มันคนละทางกันจริงๆครับทางขึ้นคนละทางกันนะครับถ้ำประทุนกับเจดีย์บนยอดเขาครับ ถ้าเจดีย์บนยอดเขาต้องขึ้นทางนี้ครับ ผมก็เจอทางขึ้นแล้วครับ เราจะขึ้นไปด้านบนกันเลยครับ แล้วถ้าขึ้นไปถึงด้านบนเดี๋ยวผมเห็นทั้งเขาตำบลด้านบนแล้วก็ เขา ถ้ำพรหมโลกแล้วผมจะเล่าเรื่องดวงไฟ ปริศนาที่ลอยที่คน มาหา นกหาหนูตอนกลางคืนหรือคนมาเฝ้า ไร่เฝ้านาตอนคืนเขาเห็นลอยกันนะครับผมจะเล่าให้ฟังครับ เจอแล้วครับ วิหารด้านบน ครับนะครับวิหารด้านบนนะครับ ส่วนเจดีย์ ด้านบน อยู่นู่นครับ เห็นไหมครับเจดีย์ด้านบน ต้องไปต่ออีก เดี๋ยวเราก็จะมาดู ด้านในวิหารด้านบนกันครับ เหมือนล้างแล้วครับ อันนี้ก็ปิดบานประตูไว้แล้วครับตีไม้ปิด แต่อันนี้ยังพอเปิดได้ครับเนี่ย เอาลูกปูนมาตั้งบังไว้ ขออนุญาตครับ โอ้ครับ ก็ไม่มีพระมาทำ กิจสงฆ์นะครับในนี้ ก็ตามสภาพครับ ขอปิดไว้เหมือนเดิมครับ อันนี้ก็เป็นรอย กระเบื้องนะครับกระเบื้องหลังคาโบสถ์เฮ้ยกระเบื้องหลังคาวิหารครับ ร่วงมาเกลื่อนเลยครับ <laughs> ชำรุดทรุดโทรมมาแล้ว กระเบื้องร่วงมาเกลื่อนเลย แต่นู่นครับวิว ด้านล่างครับ กระดักขึ้นมาแค่วิหารแล้วเนี่ย ยังไม่ถึงพระพุทธ ด้านบนสุดแล้วก็เจดีย์เลย ยังเห็นวิว สวย นู่นทางนู้นเลยครับเขาน้ำแหลมเป็นวัดถ้ำเขาปางครับ เส้นวิ่งไปเพชรบูรณ์นู่นเลยเส้นนู้นเลย ส่วนมาอีกฝั่งหนึ่งนะครับ อันนี้ก็มีหลังคากระเบื้อง วิหารร่วงเกลื่อนเลยครับ เนี่ยครับ ก็เป็นถนนหน้าวัดครับ เส้นนี้ก็จะวิ่งไปเทพสถิตชัยภูมินะครับเส้นนี้ ผ่านหน้าวัดนะครับเป็นเส้นเทพสถิตลำสนธิ เป็นเส้นชัยบาดาลลำสนธิ แล้วก็เทพสถิตนะครับไปทางเขาพังเหยครับขอบคุณครับ นะครับเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังเลยนะครับเรื่องดวงไฟประหลาดนะครับ นะครับเห็นไหมครับ เขาที่อยู่ตรงนู้นนะครับ จะมี วัด ถ้ำพรหมโลกอยู่ครับ คนหนองไอโต๊ะครับเป็นคนแถววัดนะครับเวลาเขาออกจากบ้านตอนคืนเมื่อก่อนนี้นะครับไม่ใช่เดี๋ยวนี้เมื่อก่อนนี้จะเป็นเรื่องจริงคนที่เล่าก็ยังมีชีวิตอยู่ครับ เขาจะเห็นดวงไฟประหลาดนะครับดวงไฟปริศนา ลอยจากวัด เขา ถ้ำพรหมโลกอะครับ เขานู้นจะมีวัดอยู่วัดถ้ำพรหมโลก เป็นดวงไฟลอยจากเขาลอยผ่านมา แล้วก็มา หายครับมาหายที่เขาตำบลนะครับดวงไฟแล้วบางคนเขาก็เห็นดวงไฟครับ จากเขาตำบลที่เราอยู่นะครับ ลอยข้ามไป หายที่นู่นครับเขาถ้ำพรหมโลกอะครับ คือว่าลอยไปแล้วก็ลอยมาครับเป็นดวงไฟ อันนี้เขาก็เห็นกันจริงนะครับเป็นดวงไฟแต่เขาก็ไม่รู้ว่าดวงไฟอะไร เพื่อนที่ทำงานผมพวกผมที่ทำงานก็เคยเล่าให้ผมฟังประมาณ10 ปีแล้วมั้งเรื่องเนี้ย แต่ผมก็ไม่ได้มาไง เดี๋ยวนี้ผมมา ถ่ายทำให้เพื่อนๆดูครับ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปบนเจดีย์กันเลยนะครับ ทางก็ค่อนข้างรกนะครับ เพราะว่าอย่างว่าผมว่าวัดเนี้ย มันสถานที่มันดีนะแล้วก็มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์เยอะเลยนะ แต่ขาดการโปรโมทขาดอะไรเนี่ยคนไม่ค่อยมาเที่ยวคนไม่ค่อยรู้จักเลย ทั้งๆที่หลวงพ่อใสนี่ ท่านก็ถือว่าเป็นเกจิที่เข้มขลังอะ แล้วก็วัดก็มีสถานที่เที่ยวเยอะ แต่คนไม่ค่อยรู้จักคนไม่ค่อยมากัน ใคร ผ่านมาเส้นชัยบาดาลรามสนธิเทพสถิต ก็จะเห็นเจดีย์เนี้ย แต่ไกลอะไรครับ ก็แวะมาได้นะครับอยู่ทางซ้ายมือ ถึงด้านบนเจดีย์แล้วครับ ทางนี้จะเห็นถนนด้านล่างชัดแล้วครับ นู่นครับ โอ้น้ำแหลมเป็นเขาปางวัดถ้ำเขาปางแล้วถนน จากชัยบาดาล เส้นนี้วิ่งผ่านมา ไป อำเภอลำสนธิ นู่นแล้วก็จะไปนู่นเลย อำเภอเทพสถิตชัยภูมิ เนี่ยครับ เจดีย์ บนยอดเขา เจสีเหลืองๆผ่านไปผ่านมา ผมขึ้นมาถึงยอดแล้วครับ ส่วนนู่นครับ เห็นไหมครับไกลๆนู่นนะครับพระพุทธบนยอดเขา จะไปยังไงผมก็ยังหาทาง ไม่เจอเลย นู่น สูงเลยนะครับสูงด้วยไกลด้วย แต่ก็มีทางไปอ่ะ แล้วเราไปหาทาง ไปกันดีกว่าครับ สวยมาก ลงมาแล้วครับทางนี้หรือเปล่าก็ไม่รู้ครับ ที่มันมีแยก ขึ้นไปบนวิหารเมื่อกี้ แล้วมันจะเจอทางอยู่ซ้าย ผมว่าก็น่าจะใช่นะถ้าเป็นทาง อย่างเงี้ย เขาคงจะทำ ขึ้นไปไหนสักแห่ง คลิปนี้นานหน่อยนะครับแต่ว่าคุ้มค่าแน่นอนครับ ผมวนกลับมาเจอ ถ้ำเดิม ที่ว่าไปไม่ได้เมื่อกี้ เอาแล้วต้องลงไปถามเขาดีกว่าเพื่อความชัวร์ เนี่ย เขาว่ามาทางนี้ครับ ไปถามพระมาแล้วครับ บอกต้องบุกป่าฝ่าดง ลงไปถามพระมาเมื่อกี้ บอกต้องบุกป่าฝ่าดง ตามทางดินไปก่อน แล้วก็เจอบันไดเป็นทางปูน โอ้ย นี่ไง เจอทางแล้ว แสดงว่าไม่หลงทางไม่หลงป่า ครับเพื่อนๆครับตอนนี้ผมก็ มาถึงยอดเขาบนสุดแล้วครับ ที่พระ ด้านบน ตั้งอยู่ครับ ตอนนี้ผมก็มาอยู่เบื้องหน้า องค์พระใหญ่บนเขาแล้วนะครับ เราก็ ไปดูกันเลยครับ รอยมีต้นมง ต้นไม้ต้นหญ้า ขึ้นแล้วครับเพราะว่ามันอยู่บนสูง แล้วก็ไม่ค่อยมีคนมาด้วยครับ ทางวัดเขาก็เลย ไม่ค่อยได้มาทำความสะอาดเท่าไหร่ แต่ผมว่าวัดเนี้ย น่าจะเป็นสถานที่ท่องเที่ยวได้ดีเลยอะ ถ้าเกิดประชาสัมพันธ์สักหน่อยอะ แล้วดูเหมือนภูเขาลูกนี้จะศักดิ์สิทธิ์ด้วย ผมขึ้นไปข้างบนอีกหน่อย ตรงนี้เขียนว่า โชคเกิด ขอให้โชคดีๆ จงมาเกิด กับผมและทุกท่านนะครับ เรา พิชิต ยอดเขาตำบลแล้วครับตอนนี้ ครับก่อนจบคลิปนะครับ ไอ้เรื่องดวงไฟปริศนานะครับที่ชาวบ้านเห็นกันลอยข้ามจากเขาตำบลไปเขาถ้ำพรหมโลกครับ ก็อาจจะเป็น ว่าพระเกจิ องค์ใดองค์หนึ่งสำเร็จญาณระดับใดระดับหนึ่งนะครับ ถ้าสำเร็จญาณแล้วก็จะสามารถถอดจิต ถอดดวงจิตไปนู่นไปนี่ได้นะครับ เวลาดวงจิตออกจากร่าง ก็อาจจะเป็นเหมือนสว่างไสวเหมือนลูกแก้วเหมือนดวงไฟลอยไปก็ได้ครับ เพราะที่วัด ถ้ำเขาพรหมโลกก็จะมีหลวงปู่บุญเลิศนะครับ พระปฏิบัติดีปฏิบัติชอบอีกองค์นะครับ หลวงปู่ใสก็หลวงปู่บุญเลิศ ท่านอาจจะ ไปมาหาสู่ แลกเปลี่ยนสนทนาธรรมกันก็ได้ครับ ว่าคลิปนี้ ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟังนะครับ ถ้าเกิดมีเรื่องราวดีๆสถานที่ดีๆผมจะนำเสนอให้เพื่อนๆรับชมใหม่ครับฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วย ขอบคุณครับ